สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับฝนในช่อง SpySpoil นะคะ หลังจากที่ฝนไม่ได้อัพคลิปมานานมากๆ น่าจะ 2 เดือนได้เนาะทุกคนคิดถึงกันบ้างไหมวันนี้ฝนมี topic ที่คิดว่ามีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่คิดอยากจะไปฉีดวัคซีนค่ะ ตามหัวข้อเลยนะ ฝนไปฉีดวัคซีนไขว้มา คือต้องคลิปนี้ต้องบอกก่อนว่า น่าจะเป็นคลิปที่ยาวพอสมควรเพราะว่าฝนอ่ะจะอธิบายค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะ คือฝนตัดสินใจที่จะฉีดวัคซีนเนี่ยมานานมากเป็นครึ่งปีเลยก็ว่าได้ค่ะทุกคน แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะอยากฉีดไขว้นะทุกคน มันเป็นความบังเอิญที่เราไม่รู้อ่ะนะคะ ทีแรกฝนจองซิโนฟาร์มจองไป2ครั้ง จองไม่ได้เลยทุกคน ก็เลยอ่ะงั้นไปฉีดแถวบ้านดีกว่า เพราะว่าแถวบ้านฝนใครๆก็ฉีดกัน แต่เราไม่รู้ว่าเราจะโดนแจ็คพอตก็คือวัคซีนไขว้นะคะ ก็คือพอฝนไปฉีดเนี่ยถึงรู้นะคะ คือฉีดเข็มแรกเสร็จแล้ว เราได้บัตรนัดเป็นใบที่2มาถึงรู้ว่า เออ ตัวเองได้เป็นวัคซีนไขว้ก็คือ Sinovac Astra ใช่ไหมคะ เดี๋ยวฝนจะขอพูดเกี่ยวกับตัวฝนให้ฟังให้ละเอียดเลยนะคะ เผื่อที่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปประกอบการตัดสินใจเนาะ ฝนอายุ 34 ปีค่ะ ไม่ได้มีโรคประจำตัวแต่ว่าเป็นคนที่ความดันต่ำเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะเลือดจางนิดหน่อยนะคะ ทีเนี้ย <coughs> ฝนก็เป็นคนที่แบบคือกลัวเราดูข่าวดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวใช่ไหมคะว่าเฮ้ยเราจะตายหรือเปล่าเราจะอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ไปไม่รู้ด้วยนะว่าตัวเองจะได้ฉีดไขว้ก็ฝนไปฉีดเข็มแรกซีโนแวคเนี่ยวันที่ 6 สิงหานะคะนี่แหละคือสาเหตุที่ฝนไม่ได้มาทำคลิปมีหลายอย่างเกิดขึ้นกับฝนมากๆ เพราะว่าการฉีดวัคซีนแต่ละครั้งเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมนอนให้พร้อม สภาพจิตใจต้องพร้อมกินอะไรคือต้องฟิตร่างกายมากๆเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็ต้องพักแขน คือแขนข้างนึงอ่ะฉีดวัคซีนเข็มนึงอ่ะต้องพักแบบซีโนแวคฝนพักแขน 10 วันเลยนะ กว่าที่จะกลับมาเป็นปกติส่วนแอสตราเซเนกาคือแบบสุดๆ ก็คือครึ่งเดือนเลยนะทุกคนเนี่ยฝนก็เลยยังไม่ได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูสักทีนะคะ เพราะว่าคือเราทำอะไรไม่ได้นะคะ โอเค คือฝนไปฉีดเข็มแรกเพื่อนๆ อันนี้คือต้องบอกก่อนนะคะว่า ฝนทำแบบเนี้ยเพราะว่ามันเป็นร่างกายของฝนนะคะ อันนี้คือขึ้นคำเตือนไว้เลยนะคำเตือนก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ฝนทำเนี่ยมันเป็นร่างกายของฝนนะคะ คือถ้าใครไม่เห็นดีเห็นงามด้วยก็ไม่ต้องทำตาม แต่ฝนคือเรามองว่าเราอะไหนๆก็เป็นหนูทดลองแล้ว เราก็เป็นหนูทดลองให้ตัวเองไปเลยดีกว่าไหมนะ ก็คือก่อนไปฉีดวัคซีนฝนกินพาราไปค่ะ นะ ก็คือเข็มแรกฝน คือเข็มแรกเนี่ยโดนเข็มทิ่มล่างไปเนี่ยตอนบ่าย2โมงครึ่ง แต่ว่าฝนกินยาพาราไปเนี่ยประมาณ10โมงครึ่งอันนี้คือเข็มแรกนะคะ ก็คือกลับบ้านมาไม่มีไข้เลยค่ะ แต่ซีโนแวคเนี่ยสำหรับฝนนะเอฟเฟกที่เกิดขึ้นกับฝนก็คือ จะง่วงนอนมาก แล้วก็ไม่หิวข้าว จะง่วงนอนแล้วก็จะแบบ มึนๆเมาๆเหมือนคนเมาๆอ่ะทุกคนเออประมาณนั้น แล้วก็จะไม่ค่อยหิวข้าวนะคะ อันนี้คือเข็มแรกผ่านไปก็ไม่มีอะไร ทีนี้ พอรู้ว่าตัวเองจะได้ฉีดไขว้เรามีเวลาตัดสินใจอยู่ 20 วัน ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะ ฝนก็ ตัดสินใจ อ่ะเอาก็เอาเพราะว่าแม่ฉีดก่อนฝน 3-4 วันนะคะ ทุกคนฉีดไขว้เหมือนกันแต่ฝนไม่รู้ว่าแม่ฉีดไขว้เพราะเราก็ไม่ได้ถาม แม่ก็ไม่รู้เพราะว่าแม่ไปกับเพื่อนนะคะ ทีนี้พอถึงวันที่ไปฉีดไขว้แอสตรานะคะ เข็มที่ 2 เป็นแอสตราเนาะ เอากินพาราอีกเม็ดนึงกินอันเนี้ยกินพาราไปตอน 11โมงครึ่งแต่ว่าเข็มทิ่มล่างตอนบ่าย2ตรงนะคะ พยาบาลคนเดิมนะคะ เป็นคนฉีดให้ฝน คือรู้จักกันอะทุกคนเออ มือเบามากแล้วก็ แต่รู้สึกว่าแอสตราเนี่ยมันแรงนะ มันแรงจริงๆ ก็คือฉีด พอฉีดปุ๊บเดินมานั่งรอ 30 นาทีที่เขาจัดให้ใช่ไหมคะ ปวดแขนมากทุกคนปวดตั้งแต่ต้นตั้งแต่หัวไหล่อ่ะยาวลงมาถึงฝ่ามือเลยนะ แล้วก็ ทวีความปวดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ3-4 วันก็คือปกติฝนเป็นคนชอบนอนตะแคง ฝนฉีดข้างขวานะทุกคนเพราะว่าฝนอ่ะถนัดทำอะไรมือซ้ายซะส่วนใหญ่นะคะ เชื่อไหมทุกคนฝนสระผมไม่ได้ ฝนทำกับข้าวไม่ได้ ฝนทำงานบ้านอะไรไม่ได้เลย ถ้าทำก็คือจะต้องใช้มือซ้ายเท่านั้นนะคะ กระทบกระเทือนก็คือแบบ คือปวดมันปวดมากๆ อาการอย่างอื่นไม่มีนะคะ ไม่มีไข้เลย แต่ว่าของเข็มแอสตราเนี่ย ฝนกลับมาถึงบ้าน ประมาณบ่ายสามนะคะ เพราะว่าตอนฉีดเนี่ยฉีดตอนบ่ายสองกว่าจะมาถึงบ้านบ่ายสามใช่ไหมคะ นั่งรอ 30 นาทีอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้มีอาการเหมือนซีโนแวคมันไม่ได้ง่วงนอน แต่ว่ามันเหมือนกับว่า คือถ้า ถ้านอนปุ๊บก็คือจะหลับแบบ หลับเหมือนเราโดนยาสลบอะทุกคนหลับเหมือนหลับลึกไปเลยอะแล้วก็ในคืนที่ฝนฉีด กลับมานะคะในคืนที่ฝนไปฉีดแหละ ตี 1:30ฝนรู้สึกเหมือนตัวเองกระสับกระส่ายเหมือนไม่ค่อยสบายตัว แล้วก็ปวดหัวนิดหน่อยนะคะ ตี 1:30ฝนก็เลยลุกมากินยา แล้วก็ด้วยความปวดแขนด้วยนะคะ พอตื่นเช้ามาปุ๊บ6 โมงเช้า ฝนยังไม่ได้หายปวดหัว ยังปวดหัวอยู่ แต่ว่าไม่ได้ปวดเยอะนะคะ ทุกคนปวดเหมือนเราเริ่มจะเป็นไข้อะ ฝนก็กินยาพาราไว้อีกนะคะ อาการก็จะประมาณนี้ <coughs> มาถึงวันนี้นะคะ ครบ 14 วันแล้วที่ฝนไปฉีดไขว้กลับมา เข็มแรก 6 สิงหา เข็มที่ 2 26 สิงหานะคะ ทุกคน ก็ตอนนี้ก็ อาการก็เป็นปกติดี แต่ว่ายังไม่เริ่มออกกำลังกายนะทุกคน คือแขนเนี่ยถามว่ากลับมาเป็น 100% ดีหรือยัง ก็ยังนะ เหลืออีกสัก 5%เพราะว่าฝนทำงานบ้านไปอะไรเงี้ย เฮ้ยมันยังมีปวดอยู่ แล้วก็บางทีอ่ะฝนนอนตะแคงอย่างที่บอก เผลอมาทับแขน ก็ปวดอยู่นะทุกคน ก็ปวดตรงที่บริเวณที่เราฉีดตรงต้นแขนตรงเนี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ยาตัวเนี้ยมันค่อนข้างแรง แต่ว่าพอเราได้ฉีดแล้วเรารู้สึกว่า อยากจะมาถ่ายทอดให้ทุกคนฟังว่ามันต้องเตรียมตัวดีมากๆ หลังฉีดก็ต้องดูแลตัวเองดีมากๆ เหมือนกันต้องนอนให้เยอะ พักผ่อนให้เยอะ แล้วก็ห้ามทำอะไรที่มันหนัก แม้กระทั่งฝนทำกับข้าวสระผมฝนยังทำไม่ได้เลยทุกคนคือ อย่าว่าแต่ทำงานบ้านอะไรไม่ได้ แค่จะยกแขนขึ้นอย่างเงี้ย ยังไม่ได้ ยกขนานก็ไม่ได้ ไม่ได้คือแบบ โอ้หนักนะคะ เหมือนกับคนไปดามแขนมาเหมือนกับคนแขนหัก แล้วไปดามแขนใส่เฝือกมาอะไรแบบทำนองนั้นเลยคือที่แบบฉันทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ นี่คือประสบการณ์การฉีดวัคซีนไขว้ของฝนนะคะ ก็คือตอนนี้ก็ยังอยู่ดีนะคะ ยังไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ส่วนแม่ฝนไปฉีดก็อยู่ดีอยู่ แล้วก็ คนในอำเภอนะคะ ที่ฝนไปฉีด คือพูดง่ายๆเพื่อนร่วมชะตากรรมที่ไปฉีด อยู่ดีกันหมดทุกคน แต่บางคนก็อาการหนักก็มีเพราะว่าบางคนน่ะ ที่ต้องบอกว่าหนักก็คือ เดี๋ยวดอกจันไว้นิดนึงก็คือ มีน้องคนนึงที่รู้จักกันนะคะน้องผู้หญิงอายุน้อยกว่าฝนนิดหน่อย น่าจะเลข 3นี่แหละ เขาน่าจะ30คือเขาฉีดเสร็จเขาก็ไปออกกำลังกาย แล้วก็น่าจะทำงานบ้านทำอย่างอื่นด้วย ไข้ขึ้นในคืนนั้นเลย หนัก 39 แล้วก็แขนบวมอะไรอย่างเงี้ย คือฝนอยากจะบอกว่าถ้าใครไปฉีดไขว้นะ ต้องดูแลตัวเองประหนึ่งว่าฉันเป็นลูกคุณหนู ต้องทำให้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยทุกคนแล้วเราอ่ะจะไม่เป็นอะไรนะคะ ฝนก็ยังไม่มีไข้เลยทุกคนแต่เหมือนอาการเหมือนจะมีแต่ไม่มีแล้วก็ต้องกินน้ำเยอะมากๆ เยอะแบบกินตลอดตลอดตลอดกินแล้วก็ฉี่ออกกินแล้วก็ฉี่ออกกินแล้วก็ฉี่ออกเงี้ยค่ะ ทุกคน อยากให้เพื่อนๆไปฉีดกันนะ แต่ว่า ไม่ต้องฉีดตัวที่ฝนฉีดก็ได้ทุกคนมันก็น่ากลัวใช่ไหมล่ะหลายๆคนอาจจะกลัว อาจจะถ้าใครจองซิโนฟาร์มได้อะไรอย่างเงี้ยก็ไปฉีดดูนะคะเพื่อนเพื่อนฝนก็ไปฉีดซิโนฟาร์มก็ไม่มี side effect อะไร อย่างที่บอกเราต้องดูแลตัวเองดีมากๆ ก่อนไปฉีด 2 วัน แล้วก็หลังจากไปฉีดอ่ะฝนบอกเลยว่า 3 วันเป็นอย่างต่ำต้องดูแลตัวเองดีๆ กินของมีประโยชน์ นอนให้เพียงพออย่ากินน้ำเย็นอย่าดื่มแอลกอฮอล์อย่าทำอะไรที่มันหนัก อย่าทำงานบ้าน อย่าไปออกกำลังกาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะต้องดูแลตัวเองจริง ๆ แล้วเพื่อนๆจะปลอดภัยเหมือนฝนตอนนี้นะคะ ก็ ทีนี้ฝนก็จะเริ่มทยอยทยอยทำคลิปมาแล้วทุกคนเพราะว่า มีหลายคลิปมีหลายอย่างนะคะ มีหลาย topic มาก ๆ ที่ฝนอยากจะมาทำให้เพื่อนๆได้ดู แต่วันนี้เอาคลิปวัคซีนไขว้ไปก่อนแล้วกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะทุกคนวันนี้จะรีบไปถ่ายบัตรประชาชนนะคะ เพราะว่า ฝนตั้งแต่ย้ายเข้ามาบ้านใหม่ ยังไม่ได้ทำบัตรประชาชนเลยยังเป็นบัตรประชาชนเป็นบ้านเลขที่เดิมอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามฝนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เวลาที่ฝนทำคลิปใหม่ๆมาลงเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกัน วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ